โอเคมาแล้วครับ
เฮ้ยกูดูก่อน เฉยเฉยเข้าใจปะ อุ้ยโดน
โอ้ไล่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 กันใหญ่ไล่กันใหญ่
ไล่ไปไล่ไปไล่ไล่ไปไล่ไป
อันตีเปิดดิอันตีเปิดดิเกียร์เรือนตีรัด
เฮ้ยระวังข้างระวังข้างระวังข้างกลับมากลับมากลับมาเลยกลับมาเกียร์ระวังข้าง
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งระวังข้างเชื่อกู
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ใจร้อนไปหน่อย
เชื่อกูแฮมเมอร์จะโยนแล้วเมื่อกี้ เราออกมาก่อนแฮมเมอร์ยังไม่โยน
ตอนนี้แฮนด้าจะพยายามระบำกังฟูให้ได้เยอะที่สุดสไนเปอร์ตุยได้ไหม
ไอ้เต้ยไปรอดิ
ให้ไปล่อไงนะ ล่อไงวะให้มันมาเนี่ยนะ นั่นไงมาแล้ว
อ่า
โอ้ย
เหนียววะเหนียววะ
ไม่ทันเว้ยไม่ทันเว้ย
เดี๋ยวก่อนขอ20 วิเดี๋ยวไล่คิวเอง
โอ้มันตีเสมอแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดกันแล้วเนี่ย ระวังมันเกิดกันนะจ้าเด็กๆโอเคพอก่อนแป๊บ มาแล้วนะจ้าอีกรอบหนึ่ง โบเปิดเลยไหมหรือไง โอ้ยเร็ว10อย่ายุ่งอย่ายุ่ง อือหือ
แย่ไม่โดน
วอร์เดนโหดฟาร์มกันไป
โอ้ เว้ยแดกไปนี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย double damage เก็บเลยไม่เก็บ
ขอ เฮ้ยเบอร์ต่อ เฮ้ยตัวจริงอยู่ข้างหลังตัวจริงอยู่ข้างหลัง เดี๋ยว
ตัวจริงหรือตัวปลอมจริงต่อดิ ตัวจริงเว้ย
เอ้ยต่อต่อนี้ต่อ
เอาดิเนี่ยต่อให้แล้ว เอาโอเดนไปโอเดนไป
โอ้ย เกือบตายเกือบตาย
ขอบคุณขอบคุณ ช่วยทันนั้นเนี่ย
อยู่ไปแบ่งกันคิว
ช่วยทันนั้นเนี่ย
ได้อยู่แบ่งกันคิว 5 4 แอสซิส9อ่ะ
เฮ้ยเสียงแกเบาเว้ยเดี๋ยวระวังไม่ได้ยินนะเว้ยตอนอัดเสร็จอะตัด
เบามากไหม
ก็เมื่อกี้ดังแป๊บนึงคัดก่อน
ไม่ออกโมเด็กวะ
เฮ้ยใครเปิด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 กูเปิดก็ได้ โอ้โอ้โดนช็อต
ลุกลุกลุก จับ ไป
หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ไหนล่ะ ไม่รู้หรอก
ค่ะ
กินได้เมื่อไหร่มันจะนอนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ร้านใหญ่สุดเขียนได้
เฮ้ยโดนใบโดนใบเติ้ลเอาดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ตอบแค่แบบ
รีบกลับรีบกลับ
หน้าตาดูดี
เอา
จ้ะหน้าตาดูดีโอนได้
เฮ้ยทันไหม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  ทันไหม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 
ได้ อะไรด้วย
ทันทัน
เฮ้ยกลับมาแล้ววิ่ง
โอน
โอ้แบบดิจิตอลเว้ย
ก็จะไม่อยากจะเยอะใน
เดี๋ยว
ตุบ
ไม่ต้องไปขึ้นแบบพิตตี้แต่อะไร
ไม่รอด
เอาแค่ให้ส่งเมลมาแม่รู้แล้วล่ะ
มันสุดๆครับแป๊บ
ส่งเมลหนูก่อนแล้วหนู จ้าจ้าจ้าขอบใจมากจ้า
เราเอารีบเอาป้อมมันเถอะก่อนที่มันจะนั่นก่อนที่มันจะกดเรา วอร์เดนวอน
แล้ว นี่มันจะมาข้าง
มันไล่ skill ได้ไม่ครบเท่าไหร่
หน้าเหรอตรงหน้าเหรอ
เฮ้ยเราเกียร์มาเราเกียร์มาเราเกียร์มา โอ้ไม่รอเว้ย
เร็ว
เอาเลยเอาเลยเอา เอาเอ้ยตันให้ ช่วยหน่อยเกียร์ช่วยหน่อยเกียร์ เกียร์เราเลย สุดยอด
ตายเว้ย
ไม่ตาย
มาโบไม่ไปกินแล้ว
กูมี hard แล้วเนี่ย
ก็ฮาร์ดขึ้นเลยเนี่ย
ไหนดูดิอ๋อ hammer
เออกูป้อมเลยนะไล่ป้อมเลยก็ได้ไหวปะ
เอาป้อมเลยนะ
คิดว่าไหวปะ
ไหวไหวไหว เฮ้ย
เดี๋ยวว่าเด่นว่ะมาถึงที่สุด
เออ
น่าเลย
ตอนนี้เสียงโปยังเบาอยู่นะครับ
เราเวลต่ำกว่ามันเว้ย เขามันรู้มันเล่นมันเลยเล่นสายวิ่ง
ต้องเก็บบาเดนเว้ยบาเดนตอนนี้มันมี hard เว้ย
ดึงเวลาดิ
บาเดนมี hard นะครับขอดู
มาไปแล้ว แค่ถาม เล่นอะไรก็เล่น
อึดโว้ยแพนด้าอึดโว้ย เอาไหมครับทันไหมครับทันไหมครับทันไหมครับ โอ้แม่งวานระวัง ติดครับพี่น้อง โอ้โหโดนทีแทบล้อเกียร์ลัดช็อต
มึงอะไรมึงเยอะเหรอเยอะอะไรล่ะ
เอาไหมโดนไหม
มึง
ยิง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 
ไม่ตามพวกพี่ไม่ตามพวกพี่เนี่ย
เออ
ฟินมึงคัดสวยมาก เฮ้ยแฮมเมอร์
ออกอะไรต่อดีวะแพนด้าไม่มีอะไรจะออกแล้วเนี่ย ยังออกอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่กูไม่มีออกตังค์ไม่กู
ฮะ <laughs> ไอ้ที่เฮ้ยมันเฮ้ยมัน hon นะครับไม่ใช่ว่าจะมีบัตรเครดิตนะครับคาดแป๊บเฮ้ยไม่คัดเว้ยเอาวอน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 
อ้าว
ออนวอนวอน
แหวนแหละจ้า
แวนแวน
เอาแหวนแหละจ้า
ปัก
จัดกันไปจัดกัน
ขอนะครับ คัด มันไม่มีเลขที่บัญชีเว้ยมันส่งของให้กันไม่ได้ ต้องไล่กดป้อมมาแล้วเนี่ยมันจะกดเราคืนแล้วเนี่ย
อ่าไม่ค่ะ
โอ้โอ้แฮมเมอร์
ค่ะ จ้า
โอ้แฮมเมอร์ล่องหน สุดยอด โอ้ ตีโคตรยิกอะ
ตูดเลือด
ออกดูดเลือดมั่งดีไหมวะเนี่ย แพนด้าออกดูดเลือด เปิดไหวไหมจ้า โบเปิดได้ไหม เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
ไม่ได้นะติดไม่ได้น่าจะสตาร์ท
อย่าเปิดให้ก็ได้อะ โดดไปตายอะ มาไว้ไว้อย่าโดดให้ เอาแฮมเมอร์ โอ้อ้อมป่าเว้ย
เออไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นไม่ได้เห็น ด้านหลังหลังหลัง
โอ้
เอากดผิดกำ ตาย
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาเองมาแล้วมาเองมาแล้ว
เดี๋ยวเลยอ่ะ อาจารย์จะก็เปลี่ยน
โอ้ไล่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 ล่าสุดขอบฟ้า โอ้ ฟาดไม่ทันเว้ยถอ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 ย ถอยถอยถอยเลยถอยเลย เอาไหมเอาไหมเอาแฮมเมอร์ไหม
เอ้ยมี900ปะ
ฮะ
900ไหม
เกินทำไมเหรอ
เออซื้อตรงนี้หน่อย
มันซื้อของให้กันไม่ได้มันไม่งั้นมันจะใช้ของด้วยกันไม่ได้เว้ย
ไม่ซื้อระหว่างได้
ซื้อระหว่างมันไม่ได้ไม่ได้มันจะห้ามใช้มันจะห้ามใช้ อันนี้เรื่องจริง
มาก็แบบจะอัดคลิป
ลุมกระทืบวอร์เดนกระทืบวอร์เดน โอ้เดินเร็วชิบเป่งเลย
เฮ้ยเอาให้ตายดิ
เอาให้ตายไงอ่ะ ไม่ตายเว้ย บวกป้อมสดๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไปก็ได้ไป
ไหวบ้าอะไรแป๊บนึง โอเค
กลับ ว่าไอ้หมาแล้วนะหมาไงล่ะไม่ทำเพื่อนกูหรอก
มาไป เอาไหมเอา
เอาวะล่ะ จ่ายเพื่อนกูสุดชีวิตอะจริงๆเฮ้ยดัก
ไปเลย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 เออ ไปเลยไปเลยไปเลยขัดไป
วันมาหายนะ ต่อยหัวแล้วไม่เลยหรอก
โอ้โดนช็อตโดนช็อตไม่ตาย
ไปนอนแล้วเอ้ย
เกียร์มาช่วยดิเกียร์มาช่วยดิยังไม่ตาย
ไม่ตาย
ตายแล้วครับ อ่ะต่อ มันครับ
เงียบเลยมึง
เกียร์เป็นไรเงียบไปเลย
ไปดอกของก่อน ไปดับเองตรงนั้น
งานนี้แพนด้าต้องจัดเต็ม เฮ้ย
เฮ้ย
แยกล่างเว้ยเกียร์เก็บใส่ขวดเก็บใส่ขวดเก็บใส่ขวดมีขวดไหม
ของ
เก็บใส่ขวดเลยแล้วก็ไปแยกล่างทันทีเดียวเลย ไปแยกล่างแบบเอาให้มันหนาวเลยอะ ตอนมาแยกล่างให้มันหนาวเลยด้วย โอเค
เดี๋ยวกูจะทิ้งไปนะเนี่ย
วิ่งไปเอาตัวไหนเอาตัวไหนบอกด้วย โอ้วันแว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 นโอ้โห แวนแทบตาย เยี่ยแยกล่างแยกล่างเลยแยกล่างเลย โอ้เอาเลยเอาเลยโอ้โหโอ้โอ้แพนด้าแพนด้า โอ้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 โหโอ้โหอึดโอ้โห
เกี่ยวเกี่ยวมัน
ฟิต โอ้โหฟิต เห็นนะเห็นที่หนาวอ่ะ โอ้โหฟิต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 โอ้โห เห็นที่หนาวอ่ะ ฟิตกี่ตัวเนี่ย เอาหายไปแล้ว
ห้าตัว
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 ห้าตัวตอนนี้เหลือสาม
ไอ้เกมเก็บลุ้นเกมเก็บลุ้น
ลูนวิ่งเร็วเว้ย โอ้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 รีบเอ็นมันเลยรีบเอ็นมันเลยมันจะเกิดกัน เดี๋ยวเป็นหน่วยสืบราชการลับให้ไหม แฮมเมอร์เข้าป่า
มันไม่บอกกันเลย
แหวนไม่บอกกันดิ
ไหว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 ได้
ไหวบ้าอะไรเนี่ยวอร์เดนตบใหญ่เลยเนี่ย
ไหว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  นิดเดียวโอ้มาช่วยแล้ว
เอ้ยได้เว้ย
มาแล้ว
เอาต่อ
ตั้งนี้ก็มาต่อ
โอ้เลือดเหลือนิดเดียว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ตาย โอ้ฟิตยิงใหญ่ ลัดช็อตฟิตลัดช็อตได้ไหมไม่ได้ครับ
ไม่ช็อตไม่ช็อตอย่า
ลัดไม่ได้เว้ยลัดไม่ได้ลัดไม่ตายโอ้ เอาป้อมเอาป้อมโอ้โห
มาเกียร์แกมา
โอ้โหโอ้โหเมื่อกี้ฟินยิงเหมือนนะ ยิงใหม่ดีเมื่อกี้ฮะโหดชิบหายอะ
ไม่ตันเลย
ฟิตยิงโคตรโหดอะเมื่อกี้
เย็นไม่ไหวว่ะ อัดประเด็นไม่ไหวว่ะ มึงอย่าเพิ่งมาหนีก่อน
ไปช่วยแล้ว แพนด้ามาช่วยแล้ว
โอ้ยฟีดด้วยฟีดด้วยพี่เกียร์
อะไรวะเนี่ย มาแล้วมาแล้วเว้ย
มาขายของเอา
เอาติดทางกูอีก งงเบย งงเลย เอาชิบหาย เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ไม่มีใครช่วยครับ แพนด้าตายอีกแล้ว
แย่แย่แบบแย่เออกลับมากลับมา
โอ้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 สาหัสสาหัสโอ้สาหัสโอ้สาหัสแพนด้าสาหัส เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับรอดไหมครับรอดไหมครับแพนด้าสาหัสโคตร ตุ๊บโอ้โห อย่างสุดท้ายก็ตายนะครับ สุดท้ายก็ตายยิงดิยิงยิงโอ้โห
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนรับไปก่อนรับไปก่อน
ลาดิลาดิฟาดเลย
เอาลิงมันไม่ช็อตไม่ได้เหรอ
เออหึง โอ้โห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  เจอเส้นทางเจอเส้นทาง
เอามาหาใครอ่ะเราอ่ะ
เฮ้ยช่วย โอ้ โอ้แค่ตัวเดียวนะครับแค่ตัวเดียวเอาป้อมมาป้อม
เฮ้ยเอ็น
N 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 N
จะพอทำไม
N โว้ย N โว้ยโดนตันเลย
ไม่สนกูไม่สนเพื่อนกูจะเอ็น
ฟาดไปฟาดไปฟาดไป
กูจะเอ็น
เอ็นไปเอ็นไปฟาดไปไกลโอ้โหยังไม่พัง โอ้ โห
โคตรยืนเลยน่ะ
โอ้ ไม่ไหวนะครับ
โคตรติดโลก
เห็นได้ชัดว่าเมื่อกี้ไม่ไหว ออกหาสองดวงแล้ว แพนด้าไม่รู้จะออกอะไรออก
ยกเติ้ลขอพื้นมาเติ้ลยกงานให้โบได้ปะ
อะไรนะ
เดี๋ยวโบจะยืนแทงละ
ให้ออกไปงัดนะ
ไม่เอาฮาร์ดทิ้งไว้เลยอ่ะไอ้เดี๋ยวโบจะไปเดี๋ยวโบเก็บเอง
เฮ้ยไม่ได้มันใช้ด้วยกันไม่ได้ลองดูเนี่ย
ว่า
เอาลองดูลอง
กำลังจะนอนเล่นเกม
เนี่ย เนี่ยไม่ได้เอาคืน
วะ
โอเค
ไม่เป็นไร ได้ไม่เป็นไร
เออ เธอรับยัง
โอ้โห
อุ้ยติดสายไม่ต้องไปรับเลย
เฮ้ยพวกมึงไปรอดิ
ให้
ได้
โอ้เนี่ยมารอแล้วเนี่ย รอแล้วเนี่ยรอแล้วรอแล้วรออะไรแล้วเนี่ย
แล้วพี่โอเรียกรับอีกสามตัวนั่นก็แคนเซิลงานไปงานฤดูหนาว แต่ว่าเราก็
เกียร์โอ้โหเกียร์
เฮ้ยเกียร์เอ็นไว้เกียร์เอ็นไว้โอ้โหกระสุนฟิต
เออเกียร์เลยนะ
ล่อโอ้โหบอลล่อไม่ทัน โอ้ยิงโหยิงกระหน่ำยิง ทันไหมเนี่ย
ทันเอ็น
ทันไหมทันไหมทันไหม
เอากูไม่เอ็น
ยิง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 เอ้ย
โฟนไม่ได้
จบเกมแล้วนะครับ
มันต้องพูดมันต้อง
มีอะไรพูดไหมครับเกียร์
ก็แยกร่าง5 ตัว
งั้น ขอ see you soon
นี่ดูโบนี่คิดได้ชีวิตเยอะสุด
เออเออเออ
เออ
เพื่อน
ฮะ
นี่คุณคงเคยกลายเป็นปลาหมึกอะไรใช่ไหมมีค่า AMP เยอะสุด
เออเออได้เพราะมันโฟนได้ไงใช่ไหม
เนี่ยนั่นคือเจ้าป่าค่าคิดที่เยอะสุด
แล้วมันก็เอาใจแขกได้อะไรได้อะไรอย่างนี้
เกียร์ สู้ที่แล้วมันได้ทีมเอได้กี่ปัญหาน้อยสุด โดนทำลาย
เหรอเอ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 อได้ได้ได้
โดนทำลาย สร้างความเสียหายกับสิ่งก่อสร้างเยอะสุด
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาตัวหลักๆมาอีกสองแล้วกันเอาไอ้ปลาหนึ่ง
โอเค see you soon.